สวัสดีครับ ผมปอล้อโตคัสตอมช๊อปครับผม วันนี้มาคุยเรื่องล้อครับ ถ้าพี่ๆน้องๆที่ติดตามผมใน Facebook นะ จะเห็นว่าเรื่องล้อโตเราก็ทำมานานแล้ว พอมาจับฮาร์เลย์ก็ ก็เริ่มมีล้อโตก็เยอะอยู่นะฮะ แต่ตอนช่วงเนี้ยที่เอามาให้ดูกันวันนี้คือล้อแม็ก CNC ครับผม จะเห็นได้ว่าอย่างสองวงนี้นะฮะ คันนี้โปรเจกต์ล้อชุดนี้ใส่กับ Harley สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งมาเปลี่ยนใหม่ของรถของพี่โอครับ มาจากจังหวัดชลบุรีนะ โดยด้านหน้าผมขยับไซส์ให้ให้ใช้ไซส์ล้อหน้านะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วกว้าง สี่จุดห้า ล้อหลังครับ สิบแปด นิ้วกว้าง แปดจุดห้า ก็ใส่ยาง สองร้อยสี่สิบ เนาะ ใหญ่มากครับ เบอร์วังอลังการที่สุดครับ ใส่กับ Harley สี่สิบแปด นะครับ ก็คือไซส์ก็ประมาณประมาณ Fat Boy ครับ เเรามาใส่กับ Harley สี่สิบแปด หล่อเอาการครับ สนนราคานะครับ ต่อวงจะตกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด หมื่นนะครับ เพราะว่าจะมี detail ในการทำนะครับ หรือการสั่งของอ่ะ ก็คือสมมติว่าแต่ละเอ่อก่อนอื่นนะครับ แต่ละรุ่น แต่ละไซส์ไว้ แต่ละ detail ราคาจะต่างกันนะครับ ก็มาเริ่มแรกก็จะเป็นแม็กตันมาเนาะ แล้วก็เราก็มา CNC นะ อย่างเนี้ยก็เป็นแม็กตันมาก่อน แล้วก็เลือก อันนี้ผมเลือกแบบเอ่อขอบโค้งนะ มันจะมีทั้งขอบขอบเหลี่ยม ขอบโค้งอ่ะ เนี่ยอันนี้เหมือนเพมเอ่อนี่ล้อผมนะ พี เอ็ม View เนี่ยก็จะเป็นขอบโค้งมา แล้วก็กัดนี่ของอเมริกาเนาะ แต่เนี้ยก็เป็นโค้งเหมือนกัน แล้วก็มากัดลายใหม่นะครับ เนี่ย detail ดูก่อนได้ครับ โอ้ยไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านี่ครับ อันนี้โลโก้ผมเองฮะ พี แอล ที ก็เป็นที่ผมตั้งใน Instagram ตัวเองนะครับ นะครับ detail ผมซูมค่อยๆซูมให้ดูเนาะ การกัดครับ รายละเอียดโรงงานของน้องติ๊กครับ CNC Design Making นะครับ คือ เอ่อ ดูแลกันมาน่าจะปีกว่าละก็คุยกันถูกคอแล้วก็ทำงานละเอียดใช้ได้คือสวยเลยดีกว่าไม่ละเอียดใช้ได้ละผมว่าโอเคมากครับกับกับชุดทีมงานชุดนี้นะ อ่ะมาคุยเรื่องราคากันต่อถ้าใครถามชุดเนี้ยมันจะตกอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด หมื่นนะฮะต่อวงต้องบอกก่อนว่าอย่างล้อแม็กเนี่ย ก็ราวๆสี่หมื่นครับสองวงเนี่ยซื้อมันแม็กสั่งแม็กตันมาจากจีนเนาะแล้วเราก็เอามา CNC เองนะก็ราคามันจะวิ่งอยู่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น คือแล้วแต่ไซส์แล้วแต่รูปแบบก่อนนะบางคนก็อาจจะเฮ้ยพี่ผม สองหมื่น เองหมื่นกว่าอันนี้มันผมไม่รู้นะแล้วแต่โรงงานเพราะโรงงานจีนอ่ะ เอ่อตัวมันมีหลายโรงมากครับที่ขายแล้วแต่ละ detail มันต่างกันเนาะ แล้วก็อย่างชุดดุมนะครับดุมคู่หนึ่งเนี่ยจะจะจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เอ้ย สามหมื่น ดุมนะคือดุมครับดุมซ้ายขวา สามหมื่น ถึง สามหมื่นหกพัน ก็ตีว่าชุดหนึ่งก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ ซึ่งถามว่าเอ้ยทำไม detail ตัวอย่างว่าพี่ราคาแพงแต่จริงๆราคาเนี่ยมันก็ขายตามท้องตลาดหรือถ้าสั่งจีนกัด มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้หรือซื้อของเมืองนอกครับซื้อทางอเมริกา ราคาหน้าเว็บเขายังไม่รวมชิปปิ้งนะครับอย่าลืมนะครับค่าภาษีกรวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบหนักมากครับช่วงนี้ ก็อย่างดูมาเรามาดูหน้าตาก่อนอันนี้หน้าตาของก้านเราเห็นแล้วเนาะเป็นสิบก้านนะฮะ มันดูหน้าตาดุมครับหรือฮับ อ่าฮับล้อเนี่ยครับ ข้างหนึ่งอ่ะอย่างอันนี้ล้อหน้าเนาะใส่กับ สี่สิบแปด ก็จะเป็นดิสเบรกข้างเดียว ก็อย่างล้อหน้าเนี่ยครับอลูมิเนียมข้างหนึ่งนะใช้ห้าโลครึ่งครับ เนี่ยอันนี้อีกด้านหนึ่งอ่าว่ามีจานดิสด้านเดียว นะครับ ข้างละห้าห้าโลครึ่งกัดเหลือแค่นี้ครับ โอ้โหแบบเปลืองมากแต่ทำกันอยู่ข้างละใช้เวลาต่อต่อชิ้นหนึ่งวันเลยนะครับสองชิ้นก็สองวันไปละ แล้วล้อนี่อีกอีกสองวันก็ตีว่าหนึ่งอาทิตย์ครับจบสองหนึ่งอาทิตย์กว่าก็จะจบทั้งหน้าหลังครับอย่างล้อหลังเนี่ยครับ ล้อหลังนี่คือข้างหนึ่งครับดูมือดูมือผมขนาดนี้ครับ ข้างหนึ่งใช้อลูมิเนียมอยู่เอ่อข้างละสิบโลครึ่ง CNC มาเหลือแค่นี้ครับ ทั้งฝั่งสเตอร์ทั้งฝั่งดิสเบรกครับ นี่ก็จะเป็น detail ของตัวล้อครับดูล้อครับขนาดแปดนิ้วครึ่งฮะใหญ่เท่ารถยนต์นะฮะรถกระบะเดี๋ยวนี้กระบะก็สิบนิ้วเนาะสิบนิ้วกว่าเดี๋ยวนี้อันนี้แปดนิ้วครึ่ง ด้านหน้านี้สี่นิ้วครึ่งครับเต็มฝ่ามือครับ ก็ราคามันจะวิ่งอยู่มาเนี่ยครับชุดชุดหนึ่งต่อวงก็ประมาณเจ็ดถึงแปดหมื่นได้แต่ก็จะเดี๋ยวจะมีค่า powder coat อีก ก็ต้องแยกชิ้นแบบ powder coat เก็บลายก็ งาน powder coat เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะครับก็จะเป็น อ่าอย่างโรงงานที่ผมสั่งก็ถึงคือของคุณเบลครับเอ่อที่พิษณุโลกเนาะ คือค่อนข้างจะทำเนียนมากแล้วก็มีเกรดให้เลือกด้วยคือสมมติถ้าผม CNC ไปเงี้ย ล้อ CNC ไปปั๊บเนี่ยผมว่าพี่ขอเอ่อ powder coat แบบบางไล่บางนะทุกบางคนอาจจะไม่เข้าใจคือปกติเราเห็น powder coat แบบหนาๆใช่ไหมแต่ที่เนี้ยเขาสามารถไล่บางเพื่อโชว์ก็ยังเห็น layer ของเนื้องานพวกนี้ได้เนี่ย เนี่ยครับ layer ขึ้นก็จะเห็น powder coat อยู่อย่างตัวหนังสือที่ผม เอ่อกัดไปเนี่ย ก็ยังจะเห็นอยู่อะไรเงี้ยครับ ปกติเราก็จะเห็นแต่ powder coat หนาๆแต่ที่นี่มีให้เลือกเยอะครับ ทำไมไม่เลือก anodize นะครับเผื่อถ้าใครถามปกติจะเห็น dye กันเยอะ anodize คือนานไปมันมีสิทธิ์ที่จะซีดนะครับเอ่อ เงี้ย ล้อผมใช้มานานเนี่ยของอเมริกาใช้ไปนานจะเริ่มซีด อืมผมว่าบ่อบ้านเราจริงๆที่ดีๆก็มีนะแต่ราคามันจะสูงปี๊ดนะครับ คือ มูลค่ามันจะสูงเข้าไปอีกนะครับผมก็เอ้ยให้ราคามันวิ่งอยู่ขนาดนี้แล้วกันนะครับ ก็เลยเอามาโชว์ว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้างาน ซี เอ็น ซี ผมเป็นแบบนี้อย่างดุมเนี่ยถ้าใครซื้อล้อมาแล้วซื้อล้อจากเมืองนอกไม่อยากรอผมกัดเออร้านนี้ถูกใจเมืองนอกไม่มีดุมใช่ไหมครับไม่มีฮับมันเนี่ยถ้ามาทำนี่ผมก็ตกอยู่ ผมเผื่อเผื่อหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวัน หรือเผื่ออีกหน่อยอ่ะสองอาทิตย์จบครับแต่คุณต้องเอาสมมติว่า อันเนี้ยผมทำใส่กับเอ่อ Harley สี่สิบแปด เนาะ พอ Harley สี่สิบแปด ปุ๊บเนี่ย ก็ อย่างแรกคือถ้าใครจะทำก็คือส่งล้อเดิมมา หรือว่ารุ่นอื่นนะครับ Dyna Softail รุ่นอะไรเงี้ยคือคุณต้องส่งล้อเดิมมาส่งล้อเดิมมาเพื่อ เออ เหมือนเราวัดขนาดความเอ่อความโตครับความกว้างของชุดดุมชุดฮับนะครับแล้วก็ calibrate ให้มันเข้ากับ เอ่อล้อล้อแม็กอะไรเงี้ยของรุ่นนั้นเงี้ยครับ ที่เราจะทำก็จะได้ค่าที่แบบค่อนข้างจะตรงครับ เพราะหนึ่งผมไม่มีข้อมูลเหมือนทางโรงงานทางจีนที่แบบเอ้ยอยากได้รุ่นไหนยังไงปีไหนเขามีข้อมูลหมดคือเขาเป็นโรงงานใหญ่นะแต่ผมเน้น custom ตามสั่งมากกว่าไงครับ อ่าก็เลยเอามาให้ดูครับ นี่หน้าตา ของดุมดูกันอีกรอบ อันนี้ฮับสมัยโบราณนะจะเป็นนี้ ของฮาร์เลย์เนี่ยครับกลมๆง่ายๆ แต่ยี่ห้อ พี เอ็ม Wheel นะก็ยังรู้ว่าแบรนด์อยู่แล้วครับนี่ก็ผมถอดจานดิสให้ดูผมดิสคู่เนาะ หน้าตาฮับก็จะเป็นอย่างนี้ แต่นี้ก็ดูมีลูกเล่นแต่หรือจะให้พิสดารล้ำลึกมากกว่านี้ก็มีครับ มีเหมือนมีคนสั่งผมอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวขอซูมทำก่อน อ่ะ จบของล้อเรื่องของล้อของ สี่สิบแปด นะครับต่อไปมาดูล้ออันนี้ของ Sportster S นะครับอีกวงหนึ่ง ของน้องโอครับรถจะมาปลายเดือนนี้แต่รวมของแต่งกับผมไว้เวอร์วังอลังการสุดๆนะครับ ล้อตัวนี้จริงๆผมมีต้นแบบอีกอันนึงนะให้ดูทุกคนน่าจะรู้จักก็จะเป็นล้อของ Harley Rocker ครับ ซึ่งขนาดมันแค่ ความกว้างอ่ะมันจะแค่ สองจุดเจ็ดห้า นิ้วเอง สองจุดหนึ่งห้า หรือ สองจุดเจ็ด เนี่ยอันที่ผมไปดูเออนี่ไงนี่ไง แป๊บหนึ่งนี่ครับจะเป็นของ Harley Rocker นะเป็นสิบเก้านิ้วกว้าง สองจุดหนึ่งห้า นะครับแต่แม็กเนี่ยแม็ก Mambo Rocker มันจะได้ดีตรงที่มันเบาครับแต่พอจะทำ Sportster S เนี่ยโปรเจกต์ที่วางไว้คือทำเป็นดิสคู่แล้วอยากให้ล้อมันใหญ่หน่อยนี่ครับ ผมไปผ่ามา ผ่าเป็นสี่นี่ สี่นิ้ว อันนี้สี่นิ้วครึ่ง อันนี้สี่นิ้ว ครับจาก สองจุดหนึ่งห้า ผ่าออกมานี่ แต่การผ่าขยายบอกเลยยากมาก อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะครับเดี๋ยวค่อยส่งมาทำสีทีเดียว อ่านะครับผ่าเนียนมากครับวิธีผ่านะครับ ก็เรียกว่าปันความรู้กันแล้วกันนะก็ ต้องหาแม็กสิบเก้านิ้วซึ่งผมเลือกมันจะมีแค่เบนซ์ บี เอ็ม Porsche มั้ง อ่าแล้วเอาด้านในแม็กอะมาต่อแล้วช่างที่ทำให้นะ พี่สมนึกครับอยู่ชลบุรีครับทำแบบเนียนมากๆเนียนสุดๆและไอ้คันนี้ก็ ก็มีพิเศษคือพอเป็นใส่กับ Sportster S นะครับ ล้อหน้าล็อกเกอร์เราผ่าขยายได้ความหล่อสุดๆแล้วทำดิสคู่นะครับ อ่า ให้ดูกัน นี่ก็ CNC มาใหม่ครับ ใช้วิธี สาม ดี สแกนจากฝั่งนี้ มายันกับฝั่งนี้ครับ มาสร้างชิ้นงานใหม่ครับ แล้วก็ผมก็เชื่อม อันนี้ผมจะเลือกที่จะไม่เก็บรอยเชื่อมนะ เพราะเดี๋ยว powder coat มันก็กลืนไปอยู่แล้วครับ เพื่อความแข็งแรงดีกว่าครับ แล้วก็ขึ้นไปเช็คหน้าแปลนศูนย์ใหม่ ก็จะได้ล้อล็อกเกอร์ ดิสคู่ ล้อโตด้วย รอยเชื่อมนี่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะจานโตคู่ซ้ายขวารับรองว่าบังมิดนะ ไม่เห็นแน่นอน แต่สวยกว่าเดิมเยอะ แล้วก็น้องโอใช้ยางขนาด สองร้อยห้าสิบ ครับได้ซื้อไปแล้ว แล้วก็เป็นเรนเจอร์ทั้งคันแบบเวอร์วังเลยล้อหลัง ล้อหลังนี่ก็เป็นสำเร็จครับ เป็นล้อหล่อเนาะ ล้อ ของล็อกเกอร์เหมือนกันครับ อ่า ก็อย่างพวกเนี้ย อย่างค่าผ่า ค่าผ่า เดี๋ยวก่อนผมจำราคาไม่ได้แล้วแฮะ <laughs> ทำเยอะเกินเอาจริงผมลืม อันนี้ก็ใส่ Sportster S ครับ ก็จะมีอย่างคันนี้ ของพี่ตามครับ ก็มาจากชลบุรีเหมือนกันครับ อันนี้ก็ตามรอยขอสีรถเหมือน Sportster S ของพี่ ดี เจ พี เค คันนี้สีขาวเนาะ อ่า แล้วก็ทำดิสคู่ครับ นะครับ อันนี้หัวโช้คก็ CNC เสร็จแล้ว powder coat จากคุณเบลเหมือนกันเนี่ย อันนี้ powder coat นะครับ แต่ดูงานครับ เดี๋ยวผมโฟกัสแป๊บนึงนะ เนี่ย powder coat แบบเนียนมาก เนี่ยครับ powder coat แบบไล่บาง มันจะเห็น layer ของดอกกัดอยู่นะครับ ไม่ต้อง anodize ก็ได้แล้ว แต่ทนกว่า บอกเลยเจ้านี้เขาทำเนียนมากๆครับ อ่า คันนี้ก็ดิสคู่แล้วก็ เออจานดิสกัฟเฟอร์สามร้อยสามสิบมิลตอนนี้ของขาดตลาดตอนนี้นะครับนะเวลาที่ผมถ่ายคลิปสั่งไปหลายที่ไม่มีแล้ว อ่า แล้วก็เดี๋ยวมี detail อื่น ล้อหลังก็ ของเบรกเอาเช่นเดิมครับสอง สองร้อยสี่สิบผ่าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวส่ง swing arm ไป powder coat แล้วก็ทำ detail อื่นอื่นต่อครับ อันนี้ก็ นี่ครับ เจ้าของรถเจ้าของล้อแม็กที่ CNC ครับของพี่โอทำกับผมไปรอบหนึ่งแล้วนะ ตอนเนี้ยมาทำอีกทำเป็นล้อโตนะครับ อ่า โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบล้มเกือบล้ม ประมาณนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องล้อว่า detail การทำอ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้ ครับเผื่อใครสนใจอยากทำเรื่องราคายังไม่มันไม่ตายตัวนะครับ ผมบอกก่อนบางคนว่า fix มาเลยได้ไหมมันมีรายละเอียดที่ว่า ถ้าบางคนอยากให้มันง่ายกว่านี้ ถูกกว่านี้ก็ไม่ต้อง detail ลึกขนาดนี้ครับ เอ่อ ครับ แต่มันก็คงหนีกันไม่เยอะนะ ผมคุยกับนักออกแบบเออคนเขียนแบบกับโรงงานอะราคามันก็วิ่งวิ่งเงี้ยครับ แต่เห็นขายกันในบ้านเรา ถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อวงหนึ่งก็แปดเก้าหมื่นถึงแสนได้อยู่นะครับ ถ้าทำกันแบบขนาดที่มันใหญ่กว่านี้อย่างอย่างคันโน้นนะครับ ขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วอะไรเงี้ย ราคาก็สูงอยู่ครับ แต่ถ้ามันสั่งจากจีนน่ะ ผมเห็น โพสต์แบบจากจีน สามหมื่น สองหมื่น กว่า สามหมื่น พร้อมดุมก็ มันแล้วแต่แล้วแต่คนชอบดีกว่าแต่นี้มันงานดีไซน์เนาะ เออทำให้ไม่เหมือนใครด้วยอะไรเงี้ยครับ อ่าแต่ราคามันก็ใกล้ๆเคียงนะแต่คือผมว่าราคาที่ของจีนกลัวจะไม่รวมชิปปิ้งนะ ก็ยังไงมีใครก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับส่วนร้านอื่นๆถ้าดูคลิปผมก็คือเอาเป็นว่า คือด้วยค่าออกแบบด้วยการทำมันอยู่ประมาณนี้ในส่วนของตัวผมเองเนาะแต่ของพี่ๆแต่ผมไม่รู้ราคากันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็คิดว่าเออน่าจะขนาดนี้แหละเพราะคนทำยากสั่งนานด้วย ก็โอเคกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันด้วยเรื่องของล้อครับวันนี้นะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ